เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยว คุณตำรวจไง ให้คุณตำรวจดีกว่า นี่ อ่ะให้คุณตำรวจด้วย พี่ครับเดี๋ยวเดือนแห่งความรักนะครับพี่ผมให้ดอกกุหลาบนะ โอเคครับผม
Vội vàng em đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ mi đứng trong người đi. Nhìn.
เราก็ รักกันไว้ก่อนนะครับทุกคนช่วงนี้เราก็รักกันไว้ก่อนนะ รักกันรักกันนะครับผมเราอยู่ด้วยกันนะอย่าจับกันเลยนะครับผมป้ายทะเบียนกูเป็นไงบ้างป้ายทะเบียนออกอยู่ เฮ้ย เขาก็มาทำงานแบบนี้ทุกวันนะครับตรงเนี้ย มันก็จะมีเป็นบางคนนะครับผมที่แบบอารมณ์ร้อนอยู่ผมก็เคยเห็นเหมือนกันนะบางคนก็อารมณ์เย็นอยู่นะครับผม ก็ทำงานตากแดดตากลมแล้วเนาะ ไปขอบคุณนะครับ